ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะ เราต้องทำความสะอาดอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของ ไก่นะคะ ทั้งบางทีก็มีขนมีอะไรอย่างนี้เราต้อง เอาออกดีๆเลยนะคะนี่ เพราะว่าถ้ากินไปแล้วไปสะดุดเจอ มันจะ นี่นะคะ นี่แหละ นี่ก็จะ เลาะออกแบบนี้นะคะ จะใช้เป็นส่วนสะโพกนะคะ ในการทำข้าวมันไก่วันนี้ ส่วนของน่องนั้นจะเอาไว้ย่างกินวันหลังนะคะนี่ค่ะ ส่วนของมัน เราก็จะ เอาไปผัดกับข้าวนะคะ เห็นไหมคะ มันไก่ตัวนี้แหละค่ะที่จะเอาไปหุงข้าวนะคะ ทุกคน มันเขาจะอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยค่ะ ทำ3ชิ้นพอค่ะ วันนี้เดี๋ยวเอาไปผัด ทำตัว ผัดกับขิงกับกระเทียม จะบอกว่ามีดไม่คมค่ะ เพราะว่าไม่ได้รับเลยตั้งแต่ซื้อมาเดี๋ยวจะไปหาซื้อที่รับมีดมา ไหมคะ สำหรับขิงนะคะก็ จะหั่นแบ่งเป็น2ส่วนเหมือนกันนะคะ ส่วนที่จะใช้ผัดแล้วก็ ใช้ทำน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยว จะหั่น ส่วนนี้จะเอาไปผัดกับข้าว แล้วก็ต้มใส่ในน้ำซุปด้วยเนาะ ใส่พอให้เขาหอมนะคะ ส่วนที่จะทำจะใส่ในน้ำจิ้มก็จะหั่นเป็นลูกเต๋า แต่จะเอาไปปั่นอยู่ดีค่ะ ก็จะเอาไปปั่นอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปปั่น ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะเราก็จะปรุงเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ชูชาฟากา ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมได้นะ ต้นเคี่ยว ไปจาก3ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำลงไป ค่ะพอปั่นออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีสันของเขานะคะ รับรองอร่อยแซ่บค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ ก็ชิมปรุงตามที่เราชอบเลยค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ค่ะ ค่ะนี่ก็คือน้ำซุปนะคะ ที่เรานำไก่ที่เตรียมไว้นะคะ มาต้มนะคะ ใส่ขิงใส่กระเทียมใส่เป็นผักชีค่ะ เพราะว่าไม่มีรากผักชีนะคะ ก็เลยใช้เป็นผักชีแทนนะคะ แล้วก็ ตุ๋นไป 30-40 นาที ประมาณนั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำน้ำซุป ตัวนี้นะคะ ไปหุงข้าวค่ะ
Alleen dat je dit niet nodig was, dan wordt het
สวัสดีค่ะ ได้เวลาชิม
ชิม
ได้เวลาชิมแล้วนะคะทุกคน เอามาชิมกันเลย ได้เวลากิน คำโตๆเลยค่ะ อร่อยไหมลูก ข้าวมันไก่อร่อยไหมคะลิซ่า อร่อยมากเลยค่ะข้าวมันไก่ ลิซ่าก็กินนะคะทุกคน
Lekker vast, hè? Zie je lekker vast? Ja. Oh.
เป็นเมนูที่อร่อยมากเลยค่ะ ลิซ่า
Nee, bord maar leeg.
ติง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 
Nee, is bord leeg.
ปรบมือหน่อยค่ะปรบมือ Lekker Lekker ลิซ่าฟิน lekker เหรอลูกอร่อยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะลิซ่า
Papa, weet je wel een goed idee is? Ik wil vliegtuigjes doen. Doe jij ook vliegtuig zo?
Ja.
Dat is wel een goed idee.
Dat kan.
Doe eens niet.
<laughs> ลูกาแซ่บบอ แซ่บยูทำยังไงแซ่บยู
Sapioekak.
<laughs> แซ่บยูครับ
Sapioekakjoe.
<laughs> แซ่บค่ะ